สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละล้าไลออนคาร์นะคะ และวันนี้นะคะพบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาฮุนไดการบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด เพราะว่าคันนี้นะคะจะได้ตัวท็อปสุดนะคะออปชั่นจัดเต็มแล้วก็ราคาพิเศษมากๆนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Hyundai H-1 2.5 Deluxe ปี 2017 นั่นเอง จะเป็นรุ่นท็อปที่สุดในรุ่นของ 11 ที่นั่งนะคะ และยังจะได้สีน้ำตาลสวยๆ แบบนี้ และที่สำคัญไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมากๆ สภาพสวยมากๆ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และยังจะเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ บอกเลยสำหรับราคาวันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 929,000 บาทเท่านั้น อย่าพึ่งนะคะ ราคานี้ยังไม่สุดที่การจะให้ เพราะว่าการมีโปรนั่นเอง โปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นกำลังฮอตฮิตในส่วนของเต็นท์ไลออนคาร์เลยนะคะ สูงสุดการลดให้ถึง 30,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าจอง 30,000 คันนี้จะเหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ อยากได้ราคานี้ต้องเอาโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นไปเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็พิเศษ ซื้อสดก็ไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลย ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 15,000 บาทต่อเดือน สูงสุดเอาไปเลย7 ปี ดอกเบี้ยก็ถูก ลูกค้าจะซื้อแบบไหนเข้ามาคุยได้เลยหรือลูกค้าบอกว่าคุณการไม่สะดวกเข้ามาดูที่ร้านทำยังไงง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการวิ่งไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะคะ เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ซื้อรถของการได้เลยนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวลูกค้าอดใจไม่ไหวว่าคันนี้มันจะสวยขนาดไหน นี่นะคะ จะเป็นกระจังหน้าตั้งรุ่นยอดนิยมออปชั่นที่อัดแน่นนะคะ ในรุ่นนี้ก็จะมีนี้เลย กล้องรอบคันนั่นเองนะคะ จะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเอง และสำหรับคันนี้นะคะ ยังจะได้สีน้ำตาล การบอกเลยในกล้องเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนสีดำใช่ไหมคะ แต่คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม การบอกเลยนะคะ สีนี้หายากมากแล้วสวยมากๆลูกค้านะคะ ลูกค้าบอกการให้หาสีนี้นานๆจะเข้ามาที และความสวยของสีการให้ไปเลยแบบโอ้โห 97-98% นะคะ สีสวยมาก ไฟหน้านะคะ ดวงใหญ่มาก มีไฟตัดหมอก และตัวแม็ก โอ้โห แม็กใหม่มากลูกค้า ใช้ยังไงให้สภาพสวยได้ขนาดนี้นะคะ จะเป็นแม็กลายตัวท็อป ได้ยางมิชลินปี 2022 กันไปเลยนะคะ โห นี่สภาพสวยมากนะคะ และกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนี่กล้องรอบคันอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีกันสาดครบแล้ว และคันนี้ความพิเศษลูกค้าไม่ใช่ประตูไฟฟ้า 2 บานนะคะ มีถึง 3 บานนั่นเอง นั่นก็คือซ้ายขวาแล้วก็หลังนั่นเองนะคะ คันนี้นี่จะได้ประตูไฟฟ้า 3 บานกันไปเลยนะคะโห แล้วภายในบอกเลยว่าด้วยไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเนี่ย ภายในใหม่สภาพป้ายแดงมากๆ เดี๋ยวการจะค่อยรีวิวข้างในให้ลูกค้าดูดีกว่านะคะ นี่มาดูรอบๆรถกันก่อนเลยนะคะ อยากโชว์สีนี้ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ และข้างหลังอย่างที่การบอกนะคะ ก็คือจะมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์แล้วก็ยังจะได้ประตูไฟฟ้าหลังอีกต่างหากลูกค้า พรีเมียมไม่ไหวแล้วคันนี้นะคะ สวยสุดๆ และเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ นี่ไล่มาให้ดูเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีไขนะคะ อันนี้คือฝากระโปรงหลังนะคะ ลูกค้านะสภาพคือใหม่มาก และภายในนี่การให้กล้องสาดไปเลย ภายในเนี่ยเขาจะเป็นภายใน 11 ที่นั่งนะคะ เบาะหนังสีเบจหรือสีครีม ไม่มีริ้วรอยเบาะใหม่มากลูกค้า แล้วเวลาจะไว้ของเราสามารถเลื่อนได้เลยนะคะ นี่เลื่อนได้จนสุดรางไว้ของอย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าจะไว้ของแบบไหนและลูกค้าดูพรมโอ้โหพรมเข้ารูปให้รอบคันนะหรูหรามากนะคะ นี่ใช้ง่ายมากๆ แล้วเวลาเราปิดประตูไฟฟ้าก็ปิดง่ายแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันเลยนะคะ การบอกเลยว่าภายในคันนี้ใหม่มากๆไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในการบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ โอ้โห เดี๋ยวการสตาร์ทให้ฟังเสียงดีกว่า โอ้เสียงนิ่มมาก คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 175 แรงม้านั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ลูกค้านะคะ อยากจะไว้ชากาแฟไว้ของไว้ตรงนี้ได้เลย หรือจะให้เป็นอีกหนึ่งที่นั่งก็ได้นะคะ ให้เด็กๆนั่งก็ได้ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ เบาะนะคะนี่จะเป็นเบาะหนังสีเบจทั้ง 11 ที่นั่งหรูหรามากลูกค้า และเดี๋ยวการให้ดูแบบว่าประตูเลยนะคะ เลื่อนไปเลยนะคะ คือประตูเนี่ยนะคะ ลูกค้าดูเลยไม่มีแบบว่าโหริ้วรอยอะไรเลยสวยมากนะคะ แล้วยังจะได้ม่านรอบคันอีกต่างหากนะคะ และนี่คอนโซลนะคะ จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ คอนโซลแบบว่าไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ และหน้าจอการบอกเลยว่าหน้าจอของ Hyundai นะคะ คือน่าใช้มากเพราะว่าฟังก์ชันเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ ระบบนำทางหรือ Navigator นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถใส่แผ่นตรงนี้ได้นะคะ สามารถ stream ฟัง YouTube ฟังอะไรได้เลย และที่สำคัญนี้เลย ระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเปิดใช้ได้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะคะ สามารถเปิดใช้ในส่วนของกล้องรอบคันได้เลยนะ และในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกหน้าแยกหลังนี่ข้างหลังสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ นี่พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ทางด้านซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ด้านขวามือรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่มี Cruise Control แล้วด้วยนะคะ ระบบช่วยในการขับขี่นั่นเองแล้วก็นะคะ ก็จะมีนะคะประตูไฟฟ้าสามารถกดตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเอง central lock นี่เลยการให้ดูเลยนะคะ คันนี้เอกสารครบมากๆ ลูกค้านี่คู่มืออะไรคือยังห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้า คู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะ คู่มือการใช้งานของประตูไฟฟ้าก็อยู่นะคะ และที่สำคัญนี่เลยพลาดไม่ได้คือ book service นั่นเอง คันนี้อย่างที่การบอกเข้าศูนย์ตลอดลูกค้านะดูแลมาดีมากๆนะคะ นี่เลยโอ้โหเข้าไม่พักเลยลูกค้า นี่เลยนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะรถนี่คือดูแลดีมากๆนี่อีกหน้าหนึ่งเลยนะคะ นี่เข้าศูนย์แบบทั้งสองหน้าเลยนะคะ แล้วนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าคันนี้นะคะ จะมีประกันป1ให้นะคะ ถึงเดือนสิงหาคมปีนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนั่นเองนะคะ และนี่เดี๋ยวการเปิดให้ดูแถวที่ 2 เลยลูกค้านี่หรูหรามากนะคะสำหรับแถวที่2เนี่ยบอกเลยว่าข้อดีนะคะ สามารถหมุนได้ 180 องศานั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถหมุนแล้วก็ใส่คาร์ซีท แล้วหรือให้ผู้สูงอายุนั่งและพูดคุยกันได้เลยนะคะและนี่ลูกค้าดูเบาะเลยนะคะใหม่มากนะคะใหม่ทุกแบบว่าที่นั่งจริงๆนะคะเบาะคือแบบว่าสวยมากไม่มีขาดไม่มียับไม่มีช้ำเลยนะอันนี้การการันตีแล้วเวลาขึ้นก็ง่ายนะคะแอร์ไม่ร้อนแน่นอนเพราะว่านะคะสามารถที่จะเปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ประตูไฟฟ้าปิดได้เลยนะคะก็คือ6ช่องนั่นเองซ้ายขวาและนี่จะมีทีวีเพดานด้วยสำหรับตัวท็อปนั่นเองนะบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดออปชั่นก็ดีราคาก็ดีโปรโมชั่นก็เด็ดและเดี๋ยวการพาไปดูห้องเครื่องกันเลยเดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะสวยทั้งภายในภายนอกห้องเครื่องแน่นอนนี่จะเป็นห้องเครื่องนะคะนี่ดูฝากระโปรงเลยน็อตไม่มีไขนะคะฝาเดิมๆนะคะรูกลมๆเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะที่กันความร้อนใหม่มากลูกค้านะคะแล้วนะคะนี่การพยายามอยู่ใกล้เลยลูกค้าจะได้ยินเสียงเครื่องเลยนะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซี 175 แรงม้านั่นเองนะคะจะเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วด้วยนะคะประหยัดน้ำมันแล้วก็อึดทนมากๆนะคะเครื่องตัวนี้และนี่เดี๋ยวการจะ ปิดให้ดูนะคะมันใช้งานง่ายมากนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะการพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะการบอกเลยว่าคันนี้นะคะสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นออปชั่นที่มีประตูไฟฟ้าถึง3บานนั่นเองกล้องรอบคันมี cruise control แล้วด้วยนะคะแล้วก็สีที่สวยมากแล้วก็หายากมากสีน้ำตาลสีนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าชอบกันมากๆนะคะและที่สำคัญไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับราคาไม่ต้องพูดถึงเพราะวันนี้อย่างที่การบอกนะการตั้งขาย 929,000 บาทถ้าลูกค้ามาดูด้วยโปรจองเท่าไรลดเท่านั้นสูงสุด 30,000 บาทคันนี้จะเหลือแค่ 899,000 บาทลูกค้าไม่ซื้อได้ยังไงเพราะว่าลดลงจากป้ายแดง 50% แล้วบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะและสำหรับลูกค้านะที่สนใจง่ายมากเพียงแค่ inbox เข้ามาหากันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางร้านการนะคะจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองนะคะติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อยหาง่ายมากๆนะคะหรือจะ search ใน Google Map ก็ได้นะคะ search ว่า ไลออน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วหาง่ายมากๆนะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นลูกค้ามาได้ทุกวันเลยนะคะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะแล้วนะคะก่อนที่การจะส่งรถให้ลูกค้าบอกเลยนะไม่ใช่สวยแค่นี้นะคะเพราะการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะแล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมคันนี้เด็ดขาดเพราะว่าไปไวแน่นอนมันออปชั่นแบบเหนือชั้นแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ